สวัสดีครับ วันนี้พบกับเนื้อหาเรื่องการคำนวณสารละลายบัฟเฟอร์นะครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์การคำนวณสารละลายบัฟเฟอร์กันนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับบอกว่าสารละลาย acetic acid นะครับผสมกันกับโซเดียมอะซิเตตโดยมี acetic acid 0.4 โมล และโซเดียมอะซิเตต 0.8 โมลในสารละลาย 1 ลิตรนะครับ โจทย์ยังกำหนดให้ค่า Ka ของ CH3COOH หรือว่า acetic acid มาเท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ครับ ข้อสังเกตของโจทย์ข้อนี้ก็คือว่าเวลาที่ทำโจทย์เรื่องสารละลายบัฟเฟอร์นะครับ อยากจะแนะนำให้ดูก่อนนะครับว่าบัฟเฟอร์ที่เรามีเนี่ยนะครับเป็นบัฟเฟอร์ชนิดใดนะครับ โดยทั่วไปนะครับเราก็จะมีบัฟเฟอร์เป็นบัฟเฟอร์กรดแล้วก็บัฟเฟอร์เบสครับ การสังเกตก็จะง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็นบัฟเฟอร์กรดก็คือจะสังเกตเห็นกรดและเกลือของกรดนั้นนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นคู่กรดคู่เบสกันนะครับ โดยตัวนี้นะครับ CH3 COOH ตัวนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็นกรดครับ แล้วก็ CH3 COONa ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นเบสนะครับ เขาทั้งคู่เป็นคู่กรดคู่เบสกันครับ ในอีกนัยยะหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาทำหน้าที่เป็นกรดอ่อน ส่วน CH3 COONa หรือว่าโซเดียมอะซิเตตตัวนี้ก็คือเขาจะเป็นเกลือของกรดอ่อนตัวนี้ครับสองตัวนี้มาผสมกันนะครับ ก็เลยกลายเป็นสารละลายบัฟเฟอร์ครับ เป็นบัฟเฟอร์กรดด้วยนะครับ โจทย์ต้องการให้เราหาอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะทำข้อกอไก่นะครับ pH ของสารละลายบัฟเฟอร์ครับ เราไปดูโจทย์กันนะครับ จากที่เราได้วิเคราะห์แล้วนะครับว่าสารละลายบัฟเฟอร์นี้นะครับเป็นบัฟเฟอร์กรดนะครับ เพราะเกิดจาก acetic acid ผสมกับโซเดียมอะซิเตตนะครับ กรดอ่อนและเกลือของกรดอ่อนนั้นผสมกันนะครับ ทั้งคู่ทำหน้าที่เป็นคู่กรดคู่เบสซึ่งกันและกันนะครับ โจทย์ในข้อนี้นะครับต้องการจะหาค่า pH ของสารละลายบัฟเฟอร์ครับเวลาที่เราจะทำโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็ขอแนะนำเลยครับว่าเวลาเราทำโจทย์เคมีเนี่ยเราให้มองไปที่เป้าหมายของการทำโจทย์ก่อนนะครับ อย่างกอไก่ข้อนี้นะครับเป้าหมายก็คือต้องการจะหาค่า pH ครับ ทีนี้ pH เนี่ยต้องการจะหาอะไรล่ะครับ pH ต้องการจะให้เราเนี่ยหาข้อมูลเพื่อมาตอบจากสูตรนี้ครับ ก็คือ pH เท่ากับลบ log ความเข้มข้นของ H บวกครับ สิ่งที่เราต้องการจะหาคืออันนี้นะครับ สิ่งที่เรายังไม่มีก็คือความเข้มข้นของ H บวกนั่นเองครับ ก็คือความเข้มข้นของตัวกรดที่อยู่ในสารละลายบัฟเฟอร์นะครับ เพื่อจะบ่งบอกค่า pH นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในการหาค่า pH นะครับ ในการหาความเข้มข้นของ H บวกในสารละลายบัฟเฟอร์นะครับ เราก็จะใช้สูตรนี้เลยครับ ความเข้มข้นของ H บวกเท่ากับ ค่า Ka คูณกับความเข้มข้นของกรด หารด้วยความเข้มข้นของเกลือนะครับ สูตรนี้ก็จะถูกนำมาใช้ครับ เอ๊ะถามว่าทำไมถึงเป็นสูตรนี้คำตอบก็คือ เป็นเพราะว่านี่คือสารละลายบัฟเฟอร์กรดครับนะเป็นบัฟเฟอร์กรดเนาะเป็น acid buffer solution นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้สูตรนี้ครับ ที่มีค่า Ka ข้อสังเกตนะครับ แล้วก็ที่ตัวเศษนะครับก็จะเป็นความเข้มข้นของกรดครับ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับก็คือค่า Ka เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 แทนค่าลงไปได้เลยครับ ทีนี้สิ่งที่เราอาจจะต้องหาเพิ่มเติมนะครับก็คือ ความเข้มข้นของกรดและความเข้มข้นของเกลือ ซึ่งโจทย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ให้มาตรงๆก็ได้นะครับ อย่างโจทย์ข้อนี้นะครับก็เป็นการบอกจำนวนโมลของกรดอะซิติกนะครับที่ 0.4 โมลนะครับในสารละลาย 1 ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะนำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปหาความเข้มข้นได้ครับ เช่นเดียวกันกับปริมาณของโซเดียมอะซิเตตนะครับให้มา 0.8 โมล ในสารละลายปริมาตร 1 ลิตร ก็คือเขาผสมกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นปริมาตรก็คือปริมาตรตัวเดียวกันได้เลย ดังนั้นนะครับเราก็จะไปหาความเข้มข้นของตัวนี้นะครับ จากสูตรความเข้มข้น C เท่ากับ N ส่วน V นะครับ C เท่ากับ N ส่วน V N คือจำนวนโมลครับจำนวนโมลของกรดนะครับที่มีอยู่ในสารละลายบัฟเฟอร์นี้นะครับก็คือ 0.4 โมลครับ 0.4 โมลหารด้วยสารละลายปริมาตร 1 ลิตรครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือความเข้มข้นของ acetic acid เท่ากับ 0.4 โมลต่อลิตร ในขณะที่เราจะหาความเข้มข้นของโซเดียมอะซิเตตก็ใช้วิธีการเช่นเดียวกันเลยนะครับ C เท่ากับ N ส่วน V แทนค่า 0.8 โมลลงไป หารด้วย 1 ลิตรครับ ก็จะได้เป็นความเข้มข้นของโซเดียมอะซิเตตเท่ากับ 0.8 โมลต่อลิตรนะครับ หรือว่าโมลาร์นั่นเองครับ เราทราบความเข้มข้นของกรด เราทราบความเข้มข้นของเกลือแล้ว เรานำตัวเลขเหล่านี้นะครับ ไปแทนค่าเลยครับ เราแทนค่า Ka เท่ากับเศษ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 คูณกับความเข้มข้นของกรดก็คือ 0.4 แล้วหารกับความเข้มข้นของเกลือก็คือ 0.8 นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ 0.9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ปรับให้อยู่ในรูป 9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 ครับ เราได้ความเข้มข้นของ H บวกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะนำเข้าสูตรครับ pH เท่ากับลบ log ความเข้มข้นของ H บวกนะครับ ซึ่งความเข้มข้นของ H บวกที่ได้มาเมื่อกี้ก็คือ 9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 ครับ เราก็ไปคิดค่านะครับของ log นะครับลบ log 9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 นะครับคำตอบที่ได้คือ pH จะเท่ากับ 5.046 นะครับ นี่ก็คือคำตอบ ดังนั้นนะครับ pH ของสารละลายบัฟเฟอร์นะครับจะมีค่าเท่ากับ 5.046 ครับ และนี่ก็คือวิธีการคิดหาค่า pH ของสารละลายบัฟเฟอร์ครับ และติดตามกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ